แทนแทนพี่น้องเฮ้
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ขนม ขอบคุณค่ะแม่ยายบอกขอบคุณค่ะ จะกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อขนมเปี๊ยะ ของฝากจากคุณป้านุชนี่แทนแทน นี่ใหญ่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญปีใหม่ ปาดเลยพี่น้องปาดเลยยายบอกว่าอยากกินว่าท่าน
โอ้โห อยากกินเนี่ย
ยายบอกว่าอยากกิน
แอนแอนแอน
เห็นเอ็นปาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอไส้ไข่เค็มรู้เลย มีดใหญ่ใหญ่แม่พี่น้อง <laughs> ยายบอกว่าอยากกินเดี๋ยวแบ่งไว้ให้สบายใจไทยบ้านน้ำแบ่งไว้ให้พ่อใหญ่ต้อยน้ำ พ่อใหญ่ต้อยก็อยากกิน เอ็นเอ็นเอ็น เนี่ยนะ โอ้โห ไข่เค็มมาเลอะเลยอะ พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อโอ้ยอ่ะแม่เอาตรงนี้เนาะ
เออ
ปูก็ได้แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องไปส่งปูก็ได้ ปูได้แล้ว
ปูก็ได้แล้ว
ก็ได้กันหมดทุกคนเอาไหมอ่ะ
นะ สาธ
ยายกินเลยสา
ุ
ธุ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าเด้
ร่ำรวยสาธุร่ำรวยร่ำรวย
อ แซ่บมากเลยพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณสำหรับขนมเด้อป้าเด้อขอบคุณสำหรับขนม แม่งมีสีสุขนะคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
เอามาให้อีกไงเด้อ
คลิปนี้กันทยาก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องชวนพี่น้องมากินน้ำกัน ขอให้คนที่หายนี่ก็
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้า